สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ป้าก็เขียนให้ FC ทุกคนเลยนะคะ
นะคะคุณดวงสุดาปิยะสวัสดิ์ต้องเขียนให้แล้วนะคะ
นี่ค่ะ แต่ละคนก็เขียนให้ FC นะคะป้าก็เขียนเองเลยนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเฟื่อง
ลุงก็ทำงาน
วินิตยาเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อคืนลุงก็เขียนเยอะมากเลยตอนนี้ลุงก็ทำงานนะคะ
คุณ มัทนียาผ่องใสสีนะคะ เกิดชาติหน้าขอให้ลายมือสวยๆเถอะ มัทนียาผ่องใสสี
เอาแค่ลายมือเหรอ เอาแค่ลายมือเหรอหน้าตาด้วย
เอาหน้าตาสวยดีกว่า เกิดชาติหน้าขอให้หน้าตาสวยหน่อยเถอะ
สวยทั้งหมดค่ะ
แดงอารีเอื้อ
ผ่องใสสีนะคะและครอบครัวนะคะ
ลายมือป้าสวยจังเลย
ท่านกว่าชื่อในไลน์นะฮะตอนพี่เสือลงไลน์นะฮะหมดแรงหมดเสียงก็จะไปเขียนในไลน์นะครับ
ลายมือป้าสวย
คุณเปมิกาเหรอฮะใช้ชื่ออะไรครับผม
เมริ
สมาพรตรีทรัพย์
មកជួរសលឹង
สมาพรตรีทรัพย์อนันต์
ឈ្មោះគីមចង់ឲ្យចាញ់ទៅ
อาจจะมีซ้ำธรรมดาเนาะ
สคการัน สคการันวิรากร
ทุกคนดูนะฮะดูลายมือพี่เสือนะฮะเห็นไหมฮะ ลายมือสวยเนาะ ลายมือเหมือนดาราแจกลายเซ็น เห็นไหม
FC ตอนนี้อ่ะหยุดคอมเมนต์ได้แล้วนะเอาเท่าที่นะ FC หยุดคอมเมนต์ที่ว่าให้เขียนชื่อนะแล้วเดี๋ยวแอดจะได้ลงว่า
ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาเขียนนะคะ
คุณเหลาสะอาดและ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ไลฟ์
ครอบครัวนะฮะ
ทุกคนทุกท่านนะคะ
ทีมัน3 ชั่วโมง
เพราะว่าได้1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะ
ยัง
ไอ้ที่จดมาเขียนเสร็จแล้วเหรอ
ขึ้นของทุก ค่ะคุณเรียวสวัสดีจ้าคิดถึงคิดถึงนะคะ
สองหน้ากระดาษอะ ที่จดมา
คุณภู
เสือ
พี่แต่
เขียนให้เขาอ่านออกนะ
ครับ
แต่คนที่เขาไม่ได้มาเขา
เมื่อคืนเขานั่งทำการบ้านแม่เที่ยงคืนก็ยังไม่นอน
เทวดาฉลาด เทวดาฉลาด
ก็นั่นแหละ
นี่ดูนี่ตัวอย่างนี่
ดูเขาลอกมานั่น
ก็จะลอกของคุณพ่อก่อนมันมีหลายหน้านะคะ
สาธุน้ำเด้อสาธุครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบหน้านะคะสำหรับรายนี้คุณแม่
โอ้ตัว
พี่แพทย์เขียน
ก็จะ
LEK ใช่ไหม
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ
แล้วนะพี่แพทย์อัชราพร
ในไลน์นะถ้าเกิด
คะ
วีระกองสุขและ
แอดใช้คำว่าโอเคไป
อนันต์คนึง
ครอบครั
นะคือแอด
เทียนค่ะ
ว
เขียนให้แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ส่งสติ๊กเกอร์โอเคนะแอดยัง
พรอนันต์
วันเรือนพัฒนา
ไม่ได้เปิดดูนะคะ
พาณิชย์นะคะ
เขียนให้ค่ะเขียนให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวก็นั่นก่อน
ป้าสมร ว่าหน่อย
ป้าแตนให้สมอนมาเอาหมวกไปให้ใส่เพราะว่ามันร้อนนะคะนี่ ป้าแตนให้ยายมาเอาหมวกไปให้ เดี๋ยวเอาไปให้ป้าแตนก่อนนะคะ ป้าแตนกำลังเขียน ชื่อ ใส่ในผ้าให้ทุกคนนะคะ FC นะคะ ตอนนี้มันก็ร้อน ร้อนด้วยหนาวด้วยนะ ก็เลย มาเอาหมวกไปให้ป้าแตนใส่นะคะ นู่นนะคะ ทุกคนก็ อยู่ตรงนู้นนะคะ เอาไปป้าก่อนนะคะป้าก็เอาเสื้อคลุมหัวเชีย มาแล้วนะคะ
ปันของและครอบครัวนะ
ป้าคะ
เอ้ยปันซอง
ป้าได้แล้วค่ะ
ปันของเนาะไก่เนาะ
ป้าได้แล้วค่ะ
มาก่อนพี่
อันนี้นะคะคุณสุนิสานะคะ
<laughs>
คุณ
เออนั่นแหละป้า
สุนิสาสีโคตร
นี่นะคะ ก็ช่วยได้นิดหนึ่ง ช่วยได้อยู่เนาะ
ค่ะปักหมุดไว้แล้วบัญชีธนาคารเด้อ
สังเวียนโชติยาครอบครัว
เดี๋ยวยายจะให้เสือเขียนให้ทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามานะคะ ยายจะแคปแล้วก็ให้เสือเขียนให้นะคะ
ไม่เซ็นอนุมัติ
นิ่มสองจันทึก
<laughs> นะ ขอชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ทำงานแทนน้องมนต์ก่อนชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
แม่สั่ง
โอ้
ให้แม่ด้วย แม่
ทิตารี
ใครจะทำบุญกับทางวัดนะคะเดี๋ยวเขียนให้
นัท นัฐานะครับ
ถ้าแม่สมรเขียนนี่โอ้สงสัยฝนตกตอนนี้เลย หยุดหนาวกระทันหัน
ไอ้สมอไม่ยอมเขียนให้ FC ครับ
ถ้าเขียนตอนนี้นะฝนตกเลยล่ะ FC
พักเบรกกินก่อ
โอ้
GHP
น
โอเคครับแม่ณัฐาเขียนแล้วนะครับ
เดี๋ยวฝนตก ตอนนี้ก็จะพักเบรกก่อนนะคะ
โอนทำบุญแล้วสาธุครับผมสาธุ
โอ้ยดูยายสมอนดูเดิน
ฮะ
นะ
ดูนั่งรอ
นั่งนานไปใช่ไหม
วิไลวันดวงศรีนะครับผมได้ครับสาธุนะฮะโอนทำบุญแล้วนะ
นู่นเสือก็เขียนให้อยู่เด้อ FC นะคะ
บัญชีวัดปักหมุด
เขียนให้ทุกคนนะคะ แล้วก็มีต้นใส่ ต้น
ทำไมนามสกุลเหมือนพี่เสือเลยอยู่จังหวัดอะไรเนาะ
ทำเหมือนเขาเรียกอะไรต้
พี่วิไลวันคือใครอ่ะ
นเงินเนาะ เหมือนกับผ้าป่า เกือบก่อนเที่ยง
คนเมืองการนามสกุลเหมือนกันเลยเนี่ย
แต่อันนี้
ไม่
นี่ชุดนี้ต้องรำชุดนี้ก่อน
นามสกุลเหมือนเสือพาไปเลย
ลาไม่ได้เพราะว่าจะกินผลไม้ยังไม่มา
แล้วแม่ยังไม่ไปเอาบอก
ซื้อแล้วเพียงนี้อยู่
ทุกคนนะฮะ
แล้วแม่จะไปตอนไหนแม่เพิ่น
ท่านใดที่ไม่ได้เล่นไลน์นะฮะค่อยส่งมาในไลฟ์สดเนาะนะครับแต่ถ้าใคร
เขียนแล้ว
เขียนแล้วเมื่อวานแล้วนะประภัย
อันนี้โทรศัพท์ใครเนาะ อันนี้โทรศัพท์ใคร
ปักกลางพยัง
เดี๋ยวให้เสือเขียนให้นะ FC นะคะ ป้าก็เขียนอยู่ตรงนู้นนะคะหนุนป้าก็เขียนให้ทุกคนนะคะ ป้าแตนเขียนให้ทุกคนนะคะ
ขอเป็นชื่อภาษาไทยนะครับผม
ยายก็แคปชื่อออกไปให้ใครก็
อาจจะไม่มี
ให้
ภาษาไทยก็
ทุกคนเลยนะคะ
เป็นภาษาอังกฤษได้ครับผม
ของเฮากาแฟ
แต่ถ้าใครที่อยู่เมืองไทยนะให้สะกดชื่อภาษาไทยมาให้ด้วยจะได้ถูกต้องครับผม
เท่าไหร่ อ๋อแอนกินไม่ได้ตัวนั้นมันมีไข่
คุณเองเท่าไหร่คะ
คุณยายมาลีเขียนให้แล้วนะครับผมคุณยายมาลีเมืองลิน
เอาขนมพร้อมดี
ยายสมอนเอาอะไรอีกแก้วหนึ่งไง
แล้วนะครับผม
เอา
จ่ายให้
เอา
อ่ะ
กาแฟ
อันนี้ของจ่าย 20 เลยยายสมอนเอาแก้วหนึ่ง
ไปส่งซ้ำนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวแอนหอมเขียนให้
ใครส่งมาในไลน์แล้วไม่ต้องส่งซ้ำนะครับ
แจ้งมาในไลฟ์สดนะคะ
ของยายกาแฟ
สมคอย
ของยายเอา
ทุ่งสูงใช่ไหม
แม่กาแฟค่ะ
พี่ไมโลหรือโอวัลตินก็ได้
บริการถึงที่เลยนะคะ ร้านสะดวกซื้อบริการถึงที่นะคะ ไปดูซิน้ำเดือดยังใกล้จะได้กินโจ๊ก <laughs> ถึง ฮะ กินอะไรดี เอาโจ๊กดีกว่าไม่เอากาแฟแล้วเพราะว่ากินไอ้นั่นมาแล้ว กินโกโก้มาแล้ว
พระสมรเอาอะไรนะ
เอาโจ๊ก
โจ๊กเหรอ
เอาโจ๊กแทนไม่เอากาแฟแล้ว
โจ๊กกาแฟ
เอาหมูเอาหมู
หมู
เอาหมู
มันมีไก่กับหมูป่ะ
จ้ามันมีไก่กับหมู
อ๋อนี่หมู
เพราะว่ากินอันนี้มาเมื่อกี้กินโกโก้มา
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า ได้อุ่นท้องด้วย นี่นะคะ กินโจ๊ก ตอนนี้ฝากท้องไว้ที่นี่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องหุงข้าวแล้ว <laughs> โจ๊ก โจ๊กสองมื้อ มาม่ามื้อหนึ่งเป็นสามมื้อ
ป้าสมรจะกินมาม่าเยอะนะเดี๋ยวไม่ดีต่อสุขภาพ
ก็ไม่ได้กินบ่อย พูดถึง
นะ เออ
อะ
อย่ากินเยอะ
อะไรนะคะ
คนแก่กินได้ไม่เยอะนะเด็ก นะใช่แบบเนี่ย ถ้วยหนึ่ง
ป้าแล้ว
นี่อยากกินแซ่บๆ
โอ้ป้าเอาแซ่บๆถ้วยหนึ่ง ป้าก็สั่งด้วยนะคะ ป้าแซ่บๆถ้วยหนึ่งแต่ของยาย ป้ารสแซ่บๆถ้วยหนึ่ง เอารสเผ็ดแซ่บๆต้มยำแค่นั้นแหละ
พี่วิมลเพิ่งเขียนให้แล้วนะ
ทุกท่านนะฮะตอนนี้พี่เสือก็นั่งเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
คุณวรินพรนะคะ
ตอนนี้คุณลุงก็ปัก
มา
ต้นการเงิน
พรเพิ่งเขียนให้แล้วนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ลุงนงนะคะ
เดี๋ยวตอนไหนที่ไลฟ์สดหมดแรงนะฮะก็จะเขียนชื่อนะ
จำนงผ่องใส
ไปดูคุณลุงปักต้นเงินนะคะ FC นะคะ นี่ กับคุณป้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ